สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอาจจะพามากินหมูกระทะนั่นเองนะครับ วันนี้เรามากินที่ร้านอาลาดินนะครับ ก็จะเป็นร้านเกี่ยวกับบุฟเฟ่ทะเลเผา ช่วงนี้จะอยู่ที่หัวละ 229 บาทสำหรับบุฟเฟ่ทะเลเผา แต่ว่ามันก็จะมีหมูกระทะบุฟเฟ่อยู่ แต่ก็จะเป็นหัวละ 99 นะครับ แยกน้ำนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศคนก็ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่เพราะว่าช่วงโควิด แล้วก็ตอนเนี้ยมันแบบว่าเรียนออนไลน์ด้วยคนก็เลยจะไม่น้อยนะครับเนี่ย
เพื่อนจะไม่กลัวมึงบอกมันก่อน
บรรยากาศร้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ เราก็จะมากินกับเพื่อนแบบนี้ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน เขาจะได้รู้ถึงกมลสันดาน
มา แล้วก็กินไอติม
อุ้ย แล้วกูอ่านวิดีโอ ตอนนี้เราก็กินอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาอยู่ที่ สองทุ่มครึ่งนะครับ <laughs> ตอนนี้บรรยากาศร้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจจะขึ้นให้ดูนะครับ ก็มันจะมีหลายร้านนะครับ ที่อยู่แถวนี้ก็จะมีร้านแชมป์ร้านเฮียบอม ร้านอาลาดินนะครับ หรือว่าร้านบุฟเฟ่ร้านหมูกระทะหรือว่าร้านชาบูเนี่ยน้องๆก็เลือกเอาได้เลยนะครับ แต่นี่ก็เป็นร้านหนึ่งนะครับ ที่แบบว่าคนที่ได้รับความนิยมมากเลยนะครับ ก็
หนูอ้วนจะเลย
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้กินให้ดูนะครับ วันนี้เรามากินหมูกระทะเราไม่ได้มากินบุฟเฟ่ทะเลเผานะครับ อยู่นี่ก็จะมี ร้านบุฟเฟ่สมมุติว่าถ้าใครอยากกินแบบว่าบุฟเฟ่ทะเลเผาก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับร้านอาลาดินนะครับบุฟเฟ่ทะเลเผาเนี่ยก็จะอยู่ที่หัวละ229 บาทนะครับ ก็จะมีกุ้งปลาหมึกมีหอยมีเตาย่างที่เป็นแบบว่าทะเลอะไรประมาณนี้ครับสำหรับสายเนี่ยที่แบบชอบบุฟเฟ่ทะเลเผาอ่ะก็แนะนำเลยนะครับ ส่วนมากอยู่นี่ก็ไม่ค่อยมีร้านทะเลเผาสักเท่าไหร่ครับ ก็จะมีร้านนี่แหละที่ชื่อเนาะ ส่วนหมูกระทะหัวละ99เนี่ยก็โอเคนะเพราะว่าอาหารเนี่ยก็แบบว่ามีหลากหลายเลยนะครับ
เพื่อนหนูหาไป
ล่าสุดกลับมาสอง
สั่งมาสองเลยนะฮะ
เอาแบบซื้อไอติม ไม่อยากรู้
อยากรับ
ลูกดูเจ้าชู้กันเลยนะ
เราเลยเรานั่งดู แต่อ้วนเฉยเลย
เอางง
อยากกินชาไทยอ่ะ
มึงไปเบิ่งเหรอ
ไอติมชาไทยเอาแต่ได้กิน
อ๋อกูไปของหาบ้าง ไปแล้ว
อะไร
ไปแล้ว แต่ว่าก็
เรื่อย
เรื่อยๆเราจะรีบไปทำไมเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็สอบแล้วรีบเรื่อยๆทำไม
สอบเนี่ย
ก็คิดว่าพรุ่งนี้มันจะสอบเราก็จะได้แบบว่า
ๆกระตือรือร้น
กระตือรือร้น
เหรอ
คือรับกู แทนพรุ่งนี้เราก็จะ
ไม่มึงอะไปเคลียร์งานก่อน
หมูตกเลยนะ
โอเค
แทนพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะต้อง
มึงก็ได้รู้ตัวเอง
เราก็คิดว่าจะตื่น8 โมงเช้าพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนาะแต่ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราก็ยังมีเรียนอยู่เลยเราก็มีเรียนจนถึงวันพุธเลยนะครับแต่ว่าเราสอบวันพฤหัสนะโอเค
แม่ ไม่ตื่น8 โมงเช้ามา ก็แม่
แต่ก็มีการสอบออนไลน์อยู่
ตื่นมาอัน8 โมงมาของน้ำแล้วไปนอนต่อ
กี่หรอจะตื่น8 โมงมื่อนี้ก็ยังตื่น4 โมงกว่า
ตื่นตี 5ตื่น8 โมงตื่น9
พี่โด
โมงเราไปของน้ำตอนเดียวที่สำคัญ
ถามมูยางหนีเลี่ยนไหนมาสั่น คือมาแม่ของท่านบอกสติอาบน้ำสติเล่นโทรศัพท์แล้ว โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ ช่วงนี้ก็ พักสักครู่ไปชมโฆษณาสักครู่หนึ่ง
เออมันจะมีแบบไทยอันนี้จะเป็นหลายๆสีสีม่วงเขา
นีโร่
เออ
ดูดนะ
นี่ก็มันไม่เป็นบุญนะเลย
เออ
แต่ว่าไม่เป็นน้ำแข็ง
เป็นบุญนะเหมือนนะบุญ
แต่ เออมันจะมี การจะเป็นของแกแกสีขาวแต่อันที่เป็นสีเกิดมาอย่างก็
เพื่อนน้องคุณบอกเลย
เดี๋ยวรีบกินก่อนเดี๋ยวมันจะติด
บ้านเออซื้อน่ะ
มาก็เลยผมจากเพื่อนตู้นี้ออกมาแล้วจ่ายเงินขนาดบ้านนึงออกมา3 บาทนะ
แถวบ้านก็เลยแบบว่าพอมีคนที่แบบสื่อมาใส่น่ะที่แต่ไปกินก่อนไปโรงเรียนแบบว่าร้านค้าเขาเอาไปแจงบอลแบบนี้เราแบบว่าใจเวลาไปตลาดก็ไม่เนี่ยถ้าเห็นจะซื้อ
เอาตรงนั้นเหรอ คนละนิ้ว
มึงเคยกินฟันโอรสอันนั้นไหม
อืม
อยากโอน
ปันโอ
ฟันโอ
มันโอ
ฟันโอรสเออรสอัน
รส
รสอันนั้นเนี่ยสีขาวบอกว่า
อืม เรื่องเราขอเหนือก่อน
ไม่มา ไม่มาโอรสอันนั้นบอกอันนั้นเนี่ยฟันโอรส
เคยกินโอรสชาติอะไร
เอาไม่มาอันนั้นเนี่ย
เดี๋ยวต่อไปเรากินไอติม
มันโอรสโอรส
พี่จะบอกว่าไอติมร้านบุฟเฟ่ต์แบบแพงมากเลย
อ๋อ อ๋อเออมันสั่งโอไปอ๋อ
คือแบบถ้าไปคนเดียวคือแบบโคตรเก่งอะคือแบบ
เอออยากว่าแม่ จริงเหรอ
เอาสิคะ
เนื้อไอติมคือแพงมากเจ้าบ้านที่คนที่กินร้านบุฟเฟ่ต์เนี่ยน่าจะติดคนถึงได้
เหมือนมันตั้งแต่เลยเกินขั้นเลยกูบอกแม่จริงครับ
อืมคุกกี้
ไม่เหมือนโครงการแล้วอีกโดนทำไม
ไม่กูของแม่ก่อนแล้วเออไม่คิดออกเลยเหรอทำ
ไม่กูเพิ่งกินไงรสคุกกี้ห่ออาหารอะรสชาติเหมือนแบบนั้นอะ
เออ อืม
อะไรบางกะโลบางกะเลอะไรกูไม่รู้
กูจะ
กูอันปันโอน่ะสีน้ำตาล
ไม่
นี่แหละก็จะเป็นประสาทกับพวกนี้นะ
ว่านะ นี่ เออ
ไหนไหนไหน
มันก็เออไม่ได้เหมือนขนาดนั้นเราแค่ไม่ได้มันจริง
อ๋อเหรอ มันคล้ายอยู่ ซื้อสารแต่กิน
ว่ามะพร้าว
ซื้อสารแต่กินร้านเดียวกัน วุ้นมะพร้าว กินแล้ว